สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่าวันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถไถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้าค่ะลูกค้า เป็นรุ่น Yanmar อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที อ่าคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ เป็นรถจดทะเบียน ปี ห้าเจ็ด สวยๆ เดิมๆเลยค่ะลูกค้า สี่สิบเก้า แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะใบมีดดันหน้าผาน อ่าผานสวยมากค่ะลูกค้าผานเป็นผานพวนอ่ายี่สิบสี่คูณหก ซี เอ็ม ที ค่ะ ยี่ ยี่สิบสี่คูณหก ซี เอ็ม ที ค่ะ ผานคันนี้สวยมากค่ะ ใบเหลือเต็มๆเลย ยางสวยค่ะ ขัดท้ายแน่นๆเลย คันนี้ใช้งานน้อยค่ะลูกค้าใช้งานแค่ สองพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ สีอ่าสีสันเดิมๆเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจคันคันนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดแม่ค้าเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ คันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าคันใหญ่มากค่ะ สี่สิบเก้า แรงม้า เป็นค่ายยันมาค่ะ หลังคาเดิมๆค่ะ หลังคาเดิมๆของ สี่สิบเก้า เลย ลูกค้าได้คันนี้ไปใช้งานค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้า คันใหญ่แรงดุดันค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ อ่า คันนี้รอเล่มนะคะ ลูกค้ารอเล่มค่ะ รอเล่มประมาณ อ่า สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันทำการค่ะ ทางร้านมีหน้า อ่า สำเนาหน้าเล่มให้ค่ะลูกค้า รอเล่ม รอเล่มจริงค่ะ จากบริษัทประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันค่ะคันนี้ เพราะว่าคันนี้เป็นรถประมูลมาค่ะ เป็นรุ่น สี่เก้าสี่ ที ปี ห้าเจ็ด ค่ะ ใช้งานน้อยค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสน อ่า สามแสน สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าพร้อมเก็บงาน เช็คจุดรั่วซึมค่ะ พร้อมเก็บงานให้เลยในราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่งฟรีไปเลยภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ทางร้านขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันเลย เครื่องแห้งดีค่ะลูกค้าไม่มีรั่วซึมเลยค่ะคันนี้ ค่ะ ลูกค้าสนใจ Yanmar สี่เก้า อ่า สี่ทีคันนี้ค่ะ โทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรีวิวรถไถ สี่สิบเก้า แรงม้าเพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะชมแวะเทสรถได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ